หยังลูก มิน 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 อามิน ไอริน ไอริน
ตกที่หน้าดอก
ฮะ
มันสิตกที่หน้าดอก
อ๋อ สิตกไฮ่นาจังได๋ หนทางบักใหญ่นึง สิตกไฮ่นาในแนวใด หึ อิหยังลูก โอ้ bird. ไอริน where is a bird? Oh, where is a tree? Oh, where is a cloud? Oh, where is the sky? Are you sure?
เพิ่นจูดไฟ
เพิ่นจูดไฟ แสงจรวดตะลูก
แสงไฟ
แสงจรวด
แสงไฟ